สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับแอนคุงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Seven Knights นะครับ อีกแล้วครับผม ครับผม วันนี้นะครับผมเล่นเกมนี้นะครับ มาเป็นวันที่ เท่าไหร่เอ่ย นี่กระดานที่สามของผมนะครับ จะจบกระดานที่สามแล้วนะครับสองกระดานกระดานละยี่สิบแปดวันก็ ห้าสิบหกนะ บวกอีกยี่สิบหกก็เป็น แปดสิบสองนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับว่าทำไมผมถึงบวกเร็วครับ ผมใช้เครื่องคิดเลขครับ <coughs> นะครับผม วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเห็นอีวานอยู่ตัวเดียวครับ วันนี้เดี๋ยวผมมา พูดเรื่อง สายแทงครับ ซึ่งมีสองตัวนะครับ ก็คืออีวานกับ Rudy นะครับ มันเป็นข้อสังเกตเล็กๆของผมนะครับ ว่าถ้าเกิดสองตัวนี้มันมาสู้กันเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของ สองตัวนี้ก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนก็น่าจะทราบกันอยู่บ้างแล้วนะครับ อ่ะเริ่มจากเอาตัวไหนก่อนดี มาที่ Seven Knight เอา Rudy ก่อนแล้วกันครับ นี่นะครับ
Those who serve the light.
อ่าดูที่บวกห้าครับ เลเวลสามสิบครับ ก็ดู skill อ่ะนะครับ อ่า skill ของ Rudy นะครับ อันแรกนะครับ บุกตะลุยนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ทำให้เป้าหมายนะครับ หมด สตินานสอง turn และขจัด buff ที่อยู่กับเป้าหมาย ทั้งหมดออกไปนานสอง turn นะครับ อีก skill หนึ่งครับ ตั้งขบวนป้องกันนะครับ ให้ตนเองได้รับ buff ที่ช่วยลดค่าความเสียหายทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันลดเยอะไปป่ะเนี่ย และได้รับ buff ที่ช่วยต้านทาน debuff นานสอง turn อีกด้วยนะครับ ในกรณีที่ขจัดสถานะสถานะ dead จะได้รับความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแทน อืม ดีนะ ผมเล่นพวก ตัวอะไรนะ ผมมีตัวไอ้ คลิปใช่ไหมมันมี dead อยู่ อืม อย่างน้อยก็อัดมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววะ ต่อมาครับ อันนี้นะครับเป็น skill ต่อเนื่องนะครับ โล่อัศวินแกร่งนะ เพิ่มพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวิน ในทีมทั้งหมดนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดมี Rudy อยู่ในทีมนี้มันก็จะแหลมเป็ดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ เราไม่มี Rudy ครับ เราก็ ใช้อีวานแทนครับ นี่นะครับ
Well then,
ดูอี วานครับ
let's go on an adventure.
เลเวลสามสิบบวกห้าเหมือนกันครับ status ประมาณนี้นะครับ นี่ยังไม่รวมพวกของที่ใส่นะครับ ดู skill ครับ จู่โจมซ้ำซ้อนครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ ทางกายภาพนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้ว แล้วทำให้เป้าหมายหมดสติในอัตราที่กำหนดนานสอง turn นะครับ แต่ไม่มีเรื่อง อะไรนะ เรื่อง เรื่อง buff นะครับ มาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือแค่ทำให้หมดสตินะครับ ไม่มีการขจัด buff นะครับ ต่อมานะครับ โล่แห่งสมดุลนะครับ ทำให้เราได้รับ buff ที่ช่วยลดค่าความเสียหายนะครับ อ๋อ ช่วยลดค่าความเสียหายทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn นะครับ เมื่อกี้ของ Rudy เท่าไหร่นะ น่าจะ แปดสิบ อ่า skill ต่อเนื่องครับ เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือต่างกับ Rudy นิดเดียวนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเทียบสองตัวนี้นะครับ เพราะ Rudy เนี่ย อย่างแรกเลย ผมว่ามัน มันน่าจะหายากพอสมควรนะครับ คือถ้าเกิดเราจะเก็บเพื่อให้ครบเลเวล สี่สิบ ผมว่ามันใช้เวลานานแน่นอนครับ แต่อีวานเนี่ย เราได้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วก็มี drop เรื่อยๆครับ เปิดการ์ดนี่ได้มาบานเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราจะรวมให้เป็นเลเวล สี่สิบ เนี่ย ผมว่าอีวานรวมรวมง่ายกว่านะครับ ก็ของผมเนี่ยนะครับ มีอีวานตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ได้มา น่าจะเปิดการ์ดได้มานะครับ แล้วก็มีที่เป็นห้าดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่รวมกันนี่ก็สามหกละ เพิ่มอีกสองตัวก็สี่สิบพอดีนะครับ ตอนนี้ผมเหลือแค่หลอดสวินธาตุนะครับ อุ้ย ไหนๆก็มานี่แล้ว ตัวนี้เต็มแล้วนี่ ก่อนที่จะลองขออัพตัวนี้ก่อน
Shall we play the game? Just
เอาออกหมดเลยนะครับ เราก็ต้องอัพตัวไหนก่อนนะ อัพตัวนี้ก่อนนะครับ ขอนอกเรื่องนิด นึงครับ
Shall we play the game? Just you and me.
วิวัฒนาการก่อนครับ แสนหนึ่งปื๊ด
Congratulations!
Shall we play the game?
Your rank up
ได้แล้วครับ
Just you and me.
was a success.
แล้วก็มาที่ตัวนี้
Shall we play the game? Just you and me.
นี่ โอ้ย แสนหกเลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Your transcending was a success.
Shall we play the game? Just you and me.
อ๋อ แล้วมันก็อัพสุ่มเลเวล ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเก็บเองก็ได้ครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันจะใช้เพชรนะครับ เป็นเลเวล สี่สิบ นะครับ ที่ limit break ถึง สี่สิบ ตัวแรกของผมเลยนะครับ เบลิก้านะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่อง อีวานกับ Rudy ของเราต่อนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดจะสู้กันนะครับ ส่วนมากนะครับ เวลาเขาจัดทีมเขาก็จัดเป็นเซตๆใช่ไหม ผมอยากให้เป็นเดี่ยวๆกันระหว่างอีวานกับ Rudy ผมก็เลยใช้ account ของแฟนผมซึ่งมี Rudy อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองลองใช้ตรงนั้นดูก็ได้นะครับ ทีนี้ของเนี่ย คือ account แฟนผมเนี่ยมันมี Rudy เลเวล สามสิบ บวกห้า แค่นั้นเองนะครับ แต่อีวานของผมเนี่ย มันเลเวล สามสิบหก บวกห้า นะครับ แต่ว่านะ เจ็ดเค ก็ต่อให้นักเดินทางสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูครับ นี่นะครับ ของแฟนผมนะครับ มี Rudy นะครับ ลองดู skill
Those who serve,
ดูของ Rudy ของของแฟนผมนะครับ
those who serve the light.
ก็ใส่ของประมาณนี้ครับ คือ account นี้ก็แฟนผมเขาไม่ค่อยได้เล่นไง ก็มีผมอะเล่นนะครับ อืม นะครับ ก็ของประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ของบวก critical นะครับ แล้วก็ชุดเลือดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ยังไม่บวกห้าด้วยบวกสี่ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเหรอ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ
Well then,
ก็ อันนี้
let's go on an adventure.
ใส่ความเร็วนะครับ กับพลังชีวิตนะครับ คือชุดเลือดเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูขำๆแล้วกันนะครับ อย่าคิดมากนะครับ คือผมลองลองเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนรูปแบบป้องกันในของแฟนผมอัพไปเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ของผมเนี่ยสี่สิบละนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือตอนนี้อีวานเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ ทางเลเวลสามสิบหกนะครับ กับรูปแบบป้องกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองสู้ดูแล้วกันครับ เอาสองในสามแล้วกันเนอะ สู้กันสักสามครั้งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลองเลยครับ
Well then,
Those who serve the light.
let's go on an adventure.
นี่นะครับ ยกแรกครับ โอ้ยแลกกันฟันเลย อืม นี่ Rudy ขนาดมันเลเวลสามสิบมันยังอึดขนาดนี้เลยนะเนี่ย มันสูสีกับอีวานมากเลยนะเนี่ย ดูเหมือนอีวานจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ อืม โอ้ย อีวานชนะเว้ย อ่ะ ถ้าเกิดอีก เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดอีวานชนะก็
Well then,
แปลว่า
let's go on an adventure. Well then, let's go on an adventure.
ไม่ได้หมายความว่า อีวานมันเก่งกว่าหรือยังไงนะครับ แต่ว่าอีวานของผมเนี่ยมันอัพมาเลเวลสามสิบหกแล้วไง แต่ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดเลเวลเท่าๆกันผมว่า Rudy น่าจะชนะนะ
Well then,
Those who serve
let's go on an
นะลองอี
the light.
adventure.
กรอบแล้วกัน อยู่ที่ว่าใครโดน stun ก่อนอะโอ้โหไล่พร้อมกันเลยเว้ย อ้าว เสร็จแล้วอย่างนี้ แต่ว่าคือพอเดี่ยวๆกันเนี่ย turn มันไปเร็วไง เร็วมาก คือแลกกันฟันเงี้ย turn วิ่งโคตรเร็วเลย แต่ผมว่าวันนี้อีวานก็น่าจะชนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่า Rudy ไม่เก่งนะ แต่ว่าผมว่า Rudy ก็เสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่อีวานผมเนี่ย ผมอัพมาเยอะแล้วไง
Well then, let's go on an adventure. Well then, let's go on an adventure.
กลับเมืองกันครับ ก็ดูขำๆนะครับ อย่าคิดอะไรมากครับ ผมลองเทียบดูเฉยๆว่านะครับ ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่มี Rudy นะครับ เราก็ใช้อีวานได้ครับ เพราะอีวานหาง่ายครับ อัพอัพอัพให้มันเลเวลสูงๆครับ ผมว่าก็พอใช้แทนได้นะครับ ถ้าเกิดใครมี Rudy นะครับ เลเวลสูงๆนะ ผมว่ามันมันเจ๋งอยู่แล้วล่ะนะครับ เจ็ด เค นี่มัน skill มันก็ดีกว่าอะไรมันก็ดีกว่านะ ผมว่ามันยังไงมัน ผมว่ามันก็เก่งกว่าแหละ ถ้าเกิดในเลเวลเท่ากันของเท่ากันนะนะ อืม ก็ผมก็ลอง ลองลองเล่นให้ดูเฉยๆขำๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ ก็เพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็เล่นไม่ไม่เก่งมากนะครับ แล้วก็ ก็ขอบขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ช่วยแนะนำนะครับ เพราะบางทีเนี่ยผมก็อะไรนะ วางตัวละครผิดบ้างไม่ถูกบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเห็นนะครับ บอกบอกแล้ว ผมก็จะลองมาทำตามนะครับ <laughs> แล้วถ้าเกิดได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยยังไงเดี๋ยวผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาลุ้น ไม่ต้องลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเลยนะครับ เจ็ด เค นะครับ อีกสองวันข้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม